คลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับกรณีติด C ติด C ให้บริการมากกว่า 20 รายต่อวันก็เป็นข้อกำหนดเนาะ ทั้งที่มีผู้ดำเนินการและผู้ประกอบวิชาชีพ 3 ท่านขึ้นทะเบียนศักยภาพถูกต้อง และอยู่ในมาตรฐานการให้บริการของวิชาชีพแพทย์แผนไทย นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับช่วยปรับเงื่อนไขได้ไหมจะได้ไม่ต้องอุทธรณ์เรื่องของเรื่องเป็นยังไงครับอาจารย์มนพครับ
ครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าเนื่องจากภายหลังที่เราได้มี การจัดให้แต่ละคลินิกเนี่ยครับมาร่วมให้บริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็จะมีการตรวจสอบนะครับเพื่อที่จะให้บริการให้กับผู้มีสิทธิ์เนี่ยได้อย่างมี คุณภาพนะครับเพราะเราพบว่าบางแห่งเนี่ยมีจำนวนให้บริการนะครับต่อ บุคลากรหนึ่งท่านเนี่ยมีจำนวนมาก นะครับทางบอร์ดสปสชเนี่ยก็เล็งเห็นว่าควรที่จะนะครับตรวจสอบการให้บริการนะครับคือมีระยะเวลาในการให้บริการที่เหมาะสม ก็จึงมีการกำหนด ว่าในแต่ละวัน ชั่วโมงการให้บริการ ว่าแต่ละหน่วยแต่ละคลินิกนะครับจะสามารถให้บริการได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละวิชาชีพนะครับก็มีการกำหนด ที่ถามมาของเบญจคลินิกเนี่ยครับ แจ้งว่าติด C จำนวนมากเลยที่กรณีที่ให้บริการมากกว่า 20 รายต่อวันนะครับทั้งที่ตัวเองมีผู้ประกอบการวิชาชีพเนี่ย3ท่านนะครับ เมื่อมีการกำหนดมาเป็นแบบนี้นะครับสปสช.ก็จะมีการ ทำในเรื่องของ ข้อมูลบริการของหน่วยนะครับเป็นข้อมูลด้านศักยภาพซึ่งหน่วยเนี่ย นะครับ เมื่อขึ้นทะเบียนแล้วต้องไปบันทึกว่า เรามีผู้ที่ให้บริการนะครับมีบุคลากร กี่รายกี่ท่านนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นตัวกำหนดในการไปตรวจสอบนะครับ การตรวจสอบนะครับสามารถที่จะเข้าไปทำการปรับปรุงข้อมูลนะครับตั้งแต่การขึ้นทะเบียน ได้ผ่านระบบ One Stop Service นะครับก็จะมีเมนูในเรื่องของระบบ ข้อมูลศักยภาพนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะปรากฏหน้าจอดัง หน้าจอทีมงานจะเอาขึ้นให้เห็นนะครับก็จะแสดงรายละเอียดนะครับโดยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยครับ ก็จะมีเมนูนะครับเป็นกลุ่มข้อมูลทั่วไปของคลินิก เป็นกลุ่มข้อมูลศักยภาพนะครับเป็นกลุ่มข้อมูลผล แผนการดำเนินงานนะครับมีกลุ่มของรายงานก็จะมีเมนูแบบนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยครับให้เลือกที่กลุ่มข้อมูลศักยภาพ นะครับ จะมีหัวข้อย่อยที่ชื่อว่าข้อมูลบุคลากรนะครับ นะข้อมูลบุคลากร นะครับผมเข้ามาแล้วแล้วก็ค้นหาในส่วนของหน่วยบริการเบญจคลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับซึ่งจะเป็นรหัสหน่วย CA 03ตัว1116นะครับซึ่งถ้าดูรหัสแล้วก็จะเป็นหน่วยบริการที่มีการปรับรหัสหน่วยนะครับเป็น9หลักนะครับก็เป็นหน่วยถือว่าเป็นหน่วยบริการ ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับที่ มาขึ้นทะเบียนกับสปสช.พอเข้าไปค้นดูข้อมูลบุคลากรแล้วนะครับ สามารถที่จะค้นกรองนะฮะ ว่าในข้อมูลชุดนี้ ว่าจะบันทึกในส่วนของบริการแพทย์แผนไทยนะครับผมก็พิมพ์แพทย์แผนไทยก็จะพบหัวข้ออยู่ในหัวข้อที่15นะครับ15นะครับก็จะมีข้อมูลที่จะต้องบันทึกเข้าไปก็คือ 15.1 ผู้ประกอบการวิชาชีพการแพทย์แผนไทย แต่เมื่อเข้าไปดูข้อมูลของหน่วยบริการเบญจคลินิกการแพทย์แผนไทยแล้วนะครับอาจารย์จะเห็นได้ว่าข้อมูลจำนวนบุคลากรเนี่ยมันไม่มีครับท่านรอง
อืม
พอไม่มีเนี่ยในเบื้องต้นระบบประมวลผลของเราเนี่ยเวลามาตรวจจำนวนเนี่ย เพื่อที่จะให้หน่วยบริการสามารถได้รับค่าใช้จ่ายจึงอาจจะมีการกำหนดค่าว่า
อืม
มีวิชาชีพ
ครับ
แพทย์แผนไทยหนึ่งท่านเป็นพื้นฐานอย่างน้อย
ครับ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้มันออกรายงานได้ไม่งั้นอาจารย์ก็จะติดอย่างที่ว่านะครับก็
ครับ
ประเด็นที่อาจารย์มีผู้ให้บริการผู้ประกอบวิชาชีพ3ท่านเนี่ยควรที่จะเข้าไปบันทึกในระบบนี้นะครับ ในระบบของ CPP ในเรื่องของศักยภาพในหัวข้อบุคลากร นะครับแล้วก็ไปค้นหา
คือจริงๆหลักสำคัญเนี่ยก็คือว่าเวลาเราเปิดคลินิกเนี่ยนะฮะ
คำว่าแผนไทย ครับ
มีสถานพยาบาลเรียบร้อยเนี่ยเราก็ต้องไปแจ้ง ที่สำนักงานสสจ
ครับ ครับ
หรือสบรส ไม่ใช่สบรส แหมผมเบนบล็อกเลย
กบลสหรือเปล่าครับ
นะฮะไม่ใช่ฮะแจ้งที่สบส
ไม่ใช่นะครับ สบส
สบส
กรมสนับสนุนบริการครับ
สุขภาพนะครับเพื่อให้อัปเดตนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ไวก็บันทึกมาในระบบที่อาจารย์มนพแจ้งเมื่อสักครู่เวลาเราเช็คเราก็จะไปเช็คจากฐานตรงนั้นน่ะในการจ่ายว่าศักยภาพในการให้บริการได้กี่คนต่อวัน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับโอเคนะครับ